สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้สปอร์ตรับอรุณครับในช่วงของธันยเดชกดไลค์ครับผมมาอยู่ที่ร้านอาริฟุตบอลคอนเซปต์สโตร์อีกครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าที่นี่เป็นสาขาใหม่เดอะมอลล์บางกะปินะครับมาอาริทั้งทีแน่นอนว่าจะต้องพบกับสินค้าเกี่ยวกับฟุตบอลครบทุกอย่างที่นี่แน่นอนครับแต่ว่าที่มาที่ไปครับของการมาเปิดสาขาที่สามที่นี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องไปพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงคุณเอสนะครับศิวัช วสันตสิงห์จะมาให้ข้อมูลกับเรารวมถึงวันนี้ครับยังมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เป็นคนแรกของ ari ฟุตบอลคอนเซปต์สโตร์ด้วยจะเป็นใครเนี่ยต้องไปติดตามนอกจากนี้เขาบอกว่ายังมีสาวๆ ari girl ด้วยครับจะน่ารักแค่ไหนด้านในรออยู่แล้วตามไปกดไลค์กันเลยครับชมครับ
ก็ถือเป็นอีกครั้งครับที่ผมเองมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนร้านอาริฟุตบอลคอนเซปต์สโตร์โดยครั้งนี้ก็ถือเป็นการฉลองสาขาใหม่สาขาที่ สาม ครับต่อจากที่ทองหล่อและสยามสแควร์ซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราก็เป็นใครอื่นไปไม่ได้ครับ นอกจากคุณเอสครับผู้บริหารหนุ่มที่ตามฝันของตัวเองด้วยการริเริ่มฟุตบอลคอนเซปต์สโตร์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
แล้วตอนนี้ครับผมมายืนอยู่กับเจ้าของร้านคนหนุ่มที่ผมเองกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุณเอ็กซ์ศิวัฒน์วสันตสิงห์สวัสดีคุณเอ็กซ์ครับ
ครับ
โอ้โหครับหลังจากที่ผมเองมีโอกาสไปร้านที่สยามสแควร์ ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับอาริคอนเซ็ปต์สโตร์ มาเปิดสาขาใหม่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
จริงๆ ร้านนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่อะครับ จริงๆ มันแตกต่างจากเดิมเพราะว่าอย่างร้านแรกเราเป็นฟุตบอลล้วนร้านที่สองก็เป็นฟุตบอลล้วนร้านเนี้ยเรารู้สึกว่า เอ่อเกมฟุตบอลมันมีมากกว่าสตั๊ดหรือว่าเสื้อบอลเรารู้สึกว่าเอ่อ การที่เราจะเล่นบอลให้ดีมันต้องมีเราต้องเข้ายิมเราต้องเสริมสมรรถนะทางร่างกายทางด้านอื่นด้วย หรือว่า เราก็เลยมีโซนชื่อว่า performance zone ขึ้นมา คือจะเป็นโซนที่สำหรับเข้ายิม หรือว่าสำหรับที่เราสามารถทำให้เราเล่นฟุตบอลดีขึ้น และอีกโซนนึงที่เราเพิ่มขึ้นมาเป็นโซนแฟชั่น คือคนชอบฟุตบอลบางทีมันไม่แฟชั่นมันไม่ได้อยู่แค่ในสนาม เวลาออกมาข้างนอกเขาก็อยากใส่เสื้อยืดฟุตบอล หรืออยากใส่รองเท้าที่มันมีเป็นเขาเรียกเป็นฟุตบอล inspiration คือเป็นแบบแบบดีไซน์มาจากฟุตบอลนี้ครับ เราก็เลยสร้างโซนแฟชั่นขึ้นมาด้วย ครับผม ซึ่งมันจะแตกต่างจากสองร้านแรกที่จะเป็นมีแต่สตั๊ดกับเสื้อฟุตบอล ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่คือไปที่สองร้านแรกเนี่ยบอกว่าครบแล้วมาที่นี่ครบกว่า
ครบกว่าครับ ครบกว่า ก็น่าจะครบที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าครบทุกทีมก็ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราพยายามมีให้ครบอะครับเราพยายามมีให้ทีมดังๆให้เอ่อแฟนบอลชาวไทยแบบหาได้หาซื้อได้ครับโดยเฉพาะไทยลีกเรามีน่าจะครบที่สุดในประเทศไทย
ไทยลีกนี่
ครับผม
ขณะเดียวกันครับงานนี้ก็ยังมีการเปิดตัวแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์นักเตะลูกครึ่งไทยอเมริกันครับสังกัดแบงคอกยูไนเต็ดเป็นพรีเซนเตอร์ของร้านเป็นคนแรกครับลองไปฟังกันสักหน่อยว่ากองกลางจากทีมแข้งเทพเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับกับการมารับหน้าที่พรีเซนเตอร์ในครั้งนี้
It was uh, one of my dreams as a, a kid to, to always, I look up to people like David Beckham, uh, Thierry Henry.
โดยแอนโทนีครับเผยถึงสาเหตุหลักของการตัดสินใจมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ว่าเป็นหนึ่งในความฝันของตัวเองตั้งแต่เด็กๆนะครับเนื่องจากเคยเฝ้ามองนักเตะอย่างเดวิดเบคแฮมเธียรี่องรีมาโดยตลอดครับพวกเขาวางตัวได้ดีแล้วก็สร้างแบรนด์ให้กับตนเองแล้วก็เป็นตัวแทนให้กับบริษัทต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออาริเนี่ยเสนอเข้ามาเขาเองก็ไม่ลังเลครับที่จะตอบรับเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ของร้านในครั้งนี้ส่วนรองเท้าฟุตบอลคู่ใจกับรอสตัดของแอนโทนีนั้นเจ้าตัวก็บอกว่าใช้ Adidas ครับเป็นรุ่น เอฟ ห้าสิบ และ Predator ครับใช้สลับกันไปสลับกันมาครับแต่ว่าที่แน่ๆหลังจากนี้ร้านอาริก็คงจะต้องจัดให้กับแอนโทนีอย่างแน่นอนแหละครับ
I think one of the best football stores in Thailand.
นอกจากนี้ครับแอนโทนียังให้สัมภาษณ์ประเดิมการเป็นพรีเซนเตอร์อาริด้วยการหยอดคำหวานซะด้วยครับว่าอาริเนี่ยคือช็อปฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเวลานี้ครับ
Um, right now, my target, my main goal.
ส่วนเป้าหมายของตัวเองกับ Bangkok United ปีนี้ครับเจ้าตัวบอกว่าคือการได้ผลการแข่งขันที่ดีและได้อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกต่อไปและเมื่อถึงฤดูกาลหน้าครับเป้าหมายของ Bangkok United ก็จะใหญ่ขึ้นและก้าวขึ้นไปเป็นทีมที่ดีที่สุดของเมืองไทย นอกจากกิจกรรมเปิดสาขาใหม่รวมถึงเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้วนะครับงานนี้อาริยังมีการเปิดตัวสาวๆอาริเกิลครับเพื่อเป็นการสร้างสีสันและอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับฉะนั้นครับวันนี้ผมคงต้องลาไปด้วยความน่ารักสดใสครับกับพวกเธอเหล่านี้ครับสาวๆอาริเกิลนะครับแล้วพบกับธันยเดชกดไลค์ครับได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปพร้อมกับพวกเธอครับสวัสดีครับ